สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาเอาต้นขึ้นฉ่ายปลูก ปลูกขึ้นฉ่ายทั้งถาดลงดินค่ะ เคยเห็นไหมคะ มีหนึ่งเดียวในโลกค่ะ <laughs> ต้นขึ้นฉ่ายเนี่ยนะคะ ถ้าเราเอามาเลี้ยง เราเลี้ยงในถาดหลุมอย่างเงี้ย แล้วจะแยกไปปลูกใส่กระถางก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็สามารถที่จะเอาไปปลูกได้แล้วค่ะ เพราะว่าเอามาเลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆป้ากิ๊กถ่ายทำไปแล้วนะคะ ย้ายต้นกล้าลงถาดหลุม ตอนนั้นต้นเล็กนิดเดียว ตอนนี้โตมาประมาณนี้ละ วันนี้มีวิธีปลูกแปลกๆ ปีที่แล้วปลูกไปแล้วค่ะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปขั้นตอนการลงปลูกมาถ่ายทีหลัง วันนี้จะเอาลง ลงปลูกทั้งกระถางอย่างนี้เลยนะคะ คิดว่าจะโตไหม โตค่ะป้ากิ๊กปลูกแล้วปีที่แล้วโตมาก สามารถที่จะปลูกกินได้ทั้งปีเลยค่ะ โตสูงตามที่เราต้องการถ้าเลี้ยงดีๆนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีเตรียมหลุมให้เขา หลุมป้ากิ๊กขุดไปแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้นะคะ เราก็มาขุดเป็นหลุมสี่เหลี่ยมให้เท่ากับถาดหลุมนะคะ โตกว่านิดนึง พอที่จะหย่อนถาดหลุมลงไปในนี้ได้พอดีพอดี ความลึกก็เอาสักประมาณท่วมถาดหลุมนิดเดียวนะคะ เราก็จะมาใส่ปุ๋ยคอกก็ได้ ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ค่ะ โรยไว้ให้เขาข้างล่างนะคะ ให้เป็นอาหารของต้นขึ้นฉ่าย โรยแล้วเดี๋ยวก็เอาดินกลบสักนิดนึง รากเขาออกมาได้ค่ะ เพราะว่าก้นถาดหลุมจะมีรูอยู่นะคะ รูก็ใหญ่พอสมควรนะ เพราะว่าเวลาปลูกเมื่อกี้ก็ไม่ได้รอง ไม่ได้เอาอะไรไปรองค่ะ เอาดินใส่ลงไปเลยในถาดหลุม ประมาณแค่นี้ แล้วเราก็เอาดินที่เราขุดไว้เนี่ยกลบไปสักหน่อยค่ะ ไม่ต้องหนาหรอกนิดเดียว โอเคนะคะ เสร็จแล้วก็นำถาดหลุมของเราเนี่ย เอาหย่อนลงไปในนี้เลยค่ะ เนี่ยหย่อนลงไปในนี้ กลบริมๆไว้ก่อนค่ะ ไม่ให้ตัวอะไรมุดเข้าไป แต่ว่าข้างบนนี่ยังไม่ต้องกลบนะคะ เลี้ยงให้เขาโตไปสักพักหนึ่งค่ะ พอต้นเขาสูงเราก็จะเอาดินมากลบตามเนี่ย ตามระหว่างต้นเขา กลบริมๆไว้ กลัวตัวอึ่งอ่างตัวอะไรลงไปแค่นี้ขึ้นฉ่ายก็จะงาม แล้วอย่าลืมนะคะ บริเวณที่จะปลูกเนี่ย จะต้องไม่ได้รับแสงแดดโดยตรงทั้งวัน ต้องเป็นที่ร่มรำไร เดี๋ยวป้ากิ๊กก็จะเอาสแลนมาขึงข้างบนให้เขาสักหน่อยนึง เพราะว่าถ้าแดดจัดคื่นฉ่ายไม่งามค่ะ เขาไม่ชอบแดดนะคะ รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น ปุ๋ยถ้าเขางามก็ไม่ต้องให้ เพราะว่าถ้ารากเขาลงไปข้างล่างเขาก็จะมีปุ๋ยกินแล้วนะคะ นอกจากว่าใบเหลืองเอาขาดปุ๋ย เราก็ค่อยให้น้ำหมักชีวภาพน้ำหมักขี้วัวอะไรเขา ส่วนถ้าใครจะปลูกมีต้นน้อย ไม่ได้มีถาดหลุมใหญ่ๆ อย่างป้ากิ๊กมีแค่ไม่กี่หลุม ก็สามารถที่จะเอามาเลี้ยงในนี้ได้ค่ะ กระถางหนึ่งอย่าใส่เกินสองต้นนะคะ อ่ะประมาณนี้ค่ะ อย่าใส่เกินสองต้น อันนี้ก็ใส่สองต้น ทำไมป้ากิ๊กมีขึ้นฉ่ายต้นต้นโตๆ ที่จริงป้ากิ๊กไม่มีนะคะ เพาะเมล็ดพันธุ์ไว้แค่นี้ วันนั้นไปงานแม่โจ้ซื้อมาแล้วก็มาตัดกินหมดแล้วค่ะ เอาโคนต้นเขาไว้ แค่นี้ ตัดแล้วก็เอามาปลูก ปลูกใส่แก้วไว้ก่อนค่ะ เลี้ยงในแก้วแล้วก็เอามาลงในนี้ค่ะ เลี้ยงในแก้วพอเขางามดี ก็ย้ายมาปลูกในกระถาง ก็จะได้ขึ้นฉ่ายต้นใหญ่ๆ อันนี้ก็ปลูกง่ายเหมือนกันนะคะ ทีแรกป้ากิ๊กว่าจะพา เอฟ ซี ปลูกเหมือนกันไปซื้อมาแล้วก็มาตัดมาปลูกให้ดู ไม่ต้องเอาไปชำน้ำนะคะ ตัดเอาไปกินแล้วก็เอามาปลูกใส่แก้วตั้งไว้ในร่มค่ะ จนเขางามดีแล้วก็ย้ายมาใส่กระถางใหญ่ เห็นไหมคะ ซื้อกินแค่เพียงน้อยนิดป้ากิ๊กซื้อจากในมอแม่โจ้เป็นผักอินทรีย์ ถ้าผักที่อื่นจะไม่ซื้อนะคะ เราก็สามารถที่จะเลี้ยงขึ้นฉ่ายเนี่ยเอาไว้กินตลอดไปค่ะ กินได้นานเป็นปีเลยนะคะ ขึ้นฉ่ายเนี่ย เด็ดใบนอกเขากินค่ะ อันนี้ยังสูงไม่เต็มที่ เพราะว่าเพิ่งจะปลูก สักประมาณสองอาทิตย์ค่ะ อายุเขาที่เราเอาเอาปลูกลงไปนะคะ ก็ลองดูค่ะ ใครถนัดปลูกอย่างไหน เพาะเมล็ดก็เอามาลงเป็นถาดหลุมอย่างนี้ หรือจะปลูกอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าให้อยู่ในที่ร่มรำไร ผักก็จะงามค่ะ ขึ้นฉ่ายชอบไม่ชอบแดดนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ แค่นี้แหละ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ